สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า Asics นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เป็น Japan S นะครับ ตัวนี้นะครับผมยืมพี่เข้ามานะ ไม่สามารถที่ on feet ให้ดูได้นะครับ ผมเห็นว่ารองเท้ารุ่นนี้มันสวยดีแล้วราคาไม่แพงมากนักเนาะ ก็เลยขอยืมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เผื่อบางคนอยากได้รองเท้าสวยๆสักคู่นึงนะ ตัวนี้รับรองว่าสวยจริงนะครับ ราคาไม่แพงด้วย กล่องนะครับ ก็มาเป็นกล่อง Asics ธรรมดาเนาะ กล่อง Asics เขาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นกล่องที่สามารถไปรีไซเคิลได้นะ ตัวนี้นะครับก็เขียนว่า Japan S เห็นไหมไซส์ 10 นะครับ 10 US ส่วนด้านบนนะครับ เป็นโลโก้ Asics นะ เปิดกล่องมานะครับ นี่เลย มาในลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นกล่องเปิดธรรมดานะครับ กระดาษก็เป็นกระดาษขาวนะ ไม่มีอะไรนะ ส่วนรองเท้านะครับ นี่ครับ คือบางคนมอง แวบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะมองว่า เฮ้ย โอนิซึกะหรือเปล่า <laughs> มันก็อย่างว่าเนาะ มันเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ก็เลย ออกมาคล้ายๆกันหน่อยนะ โอเค เรามาดูรองเท้ากันครับ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับ จะเห็นว่าโทนสีเนี่ยก็จะเป็นออกขาวครีมๆหน่อยเนาะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ ไม่ใช่สีต้องเป็นแดงตัดด้วยครีมเนาะ แล้วก็เชือกรองเท้าจะเห็นว่ามาสีดำนะครับ ตัวนี้ แค่แบบเห็นแวบเดียวก็แบบ คือสวยมากอะ่ะ เห็นไหม คือการใช้สีลวดลายนะครับทำออกมาดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เรามาดูกันนะว่าหนังเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันเป็นหนังล้วนๆนะ จะเห็นว่า สีแดงเนี่ย มันจะมี texture เห็นไหม texture ตัวนี้มันคล้ายๆกับลูกบาสนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมแดงนะ สีแดงเนี่ยทั้งหมดเลย นี่ ส่วนแดงตรงกลางนะครับ ถูกเปลี่ยนเห็นไหม ก็คือเป็นหนังเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามีการเปลี่ยน texture ไปนะครับ texture ที่มันดูแบบ เป็นลวดลายอ่ะ เนี่ย เหมือน เคยเห็นเก้าอี้ไหม เก้าอี้หนังอ่ะ มันจะเป็นลวดลายอย่างเงี้ย เนี่ย คือทำออกมาแบบดีดีจริงนะครับ ส่วน ในโลโก้ของเขาเนี่ย ตัวเส้นโลโก้เขานะครับ ก็คือมาในสีแบบขาวนี่นะ ขาวครีมครีมเนี่ย ตัดด้วยขอบสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังหมดเลย หนังหมดนะครับ ตัวนี้ นี่ โคตรดีอะทำมาดีมาก ส่วนตรงส้นเท้าด้านหลังนะครับจะมีรูปลูกบาสอยู่นะแล้วก็มีเส้นนะครับเส้นตรงนี้เป็นสกรีนนะ3เส้นเนี่ยเป็นสกรีนนะครับ ไม่นูนนะตัวนี้ไม่นูน ก็สกรีน กับพื้นหนังตัวนี้เลย midsole นะครับจะเห็นว่ามันจะมีลวดลายนะในส่วนของตรงหัวตรงปลายนะปลายเท้าเนาะไม่ใช่ตรงหัว ปลายเท้านะครับจะเป็นลวดลายอย่างนี้ ผ่านปุ๊บมาเปลี่ยนเป็นอีกลายหนึ่งนะครับก็คือเป็นลายแบบเรียบๆนี้ นี่เลย ด้ายที่ใช้เย็บนะครับก็คือใช้สีเดียวกับพื้นเนาะ ตรงด้านหลังจะมี Asics อยู่นะครับ เขียนว่า Asics ในส่วนของวัสดุตัวนี้เป็นยางนะครับ ต่อมานะครับมาดูหัวรองเท้ากันนะ นี่เลยโอ้โหโคตรหล่ออ่ะ คือมองปุ๊บมันหล่อเลยนะตัวนี้จริงๆก็ด้านบนนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นสีขาวครีมแล้วตัดด้วย สีแดงนะครับตัวนี้ คือสไตล์ตัวนี้มันจะออกเรโทรนิดๆเวลาเราดูแล้วมันแบบ คลาสสิกอ่ะมันดูคลาสสิกมากมันดูจะเก่าก็ไม่เก่าจะใหม่ก็ไม่ใหม่นะครับ ตัวนี้นะก็ยังเป็น พื้นด้านหน้านะครับก็ยังเป็นลายอย่างนี้นะ ตัวหนังตัวนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันเนาะ จากเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหนังแบบเรียบๆนะ ตัวนี้จะแบบ ผิวแบบสัมผัสแบบสากๆหน่อยไม่ได้เป็นแบบมันๆนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศเนาะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวที่มันเป็นรอง เชือกผูกรองเท้าเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงลายเดียวกันกับตรงนี้นะ ก็คือลายเหมือนลูกบาสนะครับตัวนี้ ผมมองว่ามันเป็นลายเหมือนลูกบาสนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นลายเหมือนเกล็ดงูหรือเปล่า <laughs> อันนี้นะ เชือกผูกรองเท้าให้มาสีเดียวนะครับตัวนี้ให้มาเป็นสีดำนะครับ ลิ้นรองเท้าด้านในเป็นสีออกขาวครีมเนาะแล้วก็วัสดุเป็นผ้านะครับ ปลายลิ้นรองเท้า มาในลักษณะแบบปิดนะครับแล้วก็ จะมีเขียนว่า Asics อยู่ ก็สวยนะครับตัวนี้ทำมาสวยดี ต่อมาฝั่งด้านในนะครับ นี่เลย ก็จะเหมือนกับฝั่งด้านนอกเนาะอันนี้นะ ผมก็จะให้ดูแบบคร่าวๆเลยนะดูแบบคร่าวๆกันเลย ว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่การใช้วัสดุอะไรเหมือนกันนะครับคลาสสิกดีจริง ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นลูกบาสเลยนะ2ลูก ตัวคาดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเหมือนกับตัวด้านบนนี้ ตรง Asics เนี่ย ก็จะเย็บนะครับเป็นการปักมาไม่ใช่เย็บเนาะเป็นการปักนะครับ ตอนแรกคิดว่าสกรีนนะทำมาดีมาก ถ้าปักเงี้ยมันดูดีอ่ะ ผมชอบงานปักมากกว่างานสกรีนนะ ถ้าสกรีนเนี่ยก็ขอเป็นแบบว่าปั๊มลงไปอ่ะ มันจะดูดีกว่าแต่ถ้าแบบอยู่ดีๆแบบสกรีนเฉยๆอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับถือว่าเป็นงานแบบ ยังไงอะงาน <laughs> ไม่ได้แบบ เน้นอะไรมากนักอะไรเงี้ย ต่อมาอันนี้คือข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายกับข้างขวานะเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะให้ดูอย่างนี้เลย ก็มีป้ายมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ ของ Asics นะครับ ส่วน insole นะครับ insole เดี๋ยว ดูกันตรงนี้เลย แต่ผมไม่แกะออกมานะ ขอแบบให้ดูกันอย่างนี้แล้วกัน ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยมันพิเศษมาก พื้นรองเท้านะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะก็คือถอดไม่ได้นะครับตัวนี้นะถอดไม่ได้นะครับ เขียน Asics เห็นไหมแล้วก็ นี่ เหมือนสนามบาสนะครับ จะเป็นครึ่งเดียวนะไม่ได้เป็น ทั้งสนามนะเป็นครึ่งเดียวนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าด้านในฝั่งด้านในนะเป็นอย่างนี้เนาะ ดูข้างนอกอีกทีนะครับเป็นแบบนี้ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ทำรายละเอียดออกมาดีนะครับในราคานี้ถือว่าคุ้มมากเนาะแล้วอย่างหนึ่งเป็นรองเท้า Asics นะครับ รองเท้า Asics เนี่ยก็ต้องบอกว่า ใส่เนี่ยมันเบานะครับอ๋อเมื่อกี้ผมลืมให้ดูพื้นนะพื้นเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ ก็ลืมไปนะครับโทษที ถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองไปหากันดูนะครับว่า พอจะมีที่ไทยไหมผมคิดว่าน่าจะมีนะผมไม่รู้จริงๆนะว่าที่ไทยเนี่ย มันจะชื่อรุ่นอะไรเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเขียนมาแค่ว่า Japan S เท่านั้นเองนะครับ Asics เนี่ย ผมดูหลายๆรุ่นนะ ข้อเสียจะเจอตรงนี้ ตรงที่ไม่ได้บอกว่าเป็นชื่ออะไรนะครับเป็นรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเวลาเราไปหาทีนึงมันยากมากนะครับส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ